สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับวันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการครับแล้วก็เช่นเคยฮะพามาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับตัว 1.5G นะฮะตัว 1.5G ปี 2018 ฮะคันนี้ราคา 388,000 นะครับผมราคา 388,000 นะฮะ ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่นะครับสำหรับตัว Toyota Vios ครับตัวนี้ได้เป็นตัว G ด้วยไฟอะไรต่างๆเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยอ่ะ เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light มาแล้วนะแล้วก็มีสปอตไลท์อันนี้มาครบแล้วนะฮะตัวนี้รถพร้อมใช้งานนะครับผมสีสันได้ดีจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วเอาไปก็เติมน้ำมันขับเลยนะอันนี้ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ น่าจะราวๆ 6,000 บวกลบนะ นี่ครับได้เป็นตัว G นะฮะ 6,000 บวกลบ แบบนี้นะครับตัวรถ มีกล้องหลัง นะฮะมีกล้องหลังมีเซ็นเซอร์หลังมานะฮะ อย่างที่บอกครับรถค่อนข้างพร้อมใช้งานแล้ว เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ เอามาแบ่งปันกันนะฮะใครที่กำลัง หารถใช้งานอยู่นะก็ ค่อนข้างตอบโจทย์ครับกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับผมอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ได้รุนแรงมากครับ 15-16 กิโลลิตรนี่ได้อยู่แล้วนะอันนี้บอกเลย ภายในครับ เป็น trim ด้วยสี rose gold นะมีสี rose gold พวงมาลัย multifunction มีมาแล้วนะกระจกปรับไฟฟ้าอะไรหมดแล้ว นะตัวเบาะ ผ้าลาย two-tone นะครับ นี่นะเรียบร้อยไม่มีขาดนะเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วคันนี้เลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ 160,000นะฮะมาพร้อมจอ Android นะ สายเข้าอีกนะ ตัวแอร์ตัวอะไรพร้อมนะครับ นี่นะแล้วคันนี้ได้เป็นแอร์ออโต้ด้วย นะได้เป็นแอร์ออโต้ นะครับเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะฮะ ครบหมดเลยคันนี้นะในสิ่งที่รถหนึ่งคันควรมี นะครับ แล้วก็เป็น นี่ ไฟส่องสว่างนะมีไฟหน้าปกติมันจะบางรุ่นจะไม่มีนะ มันจะไปมีตรงกลางแทนแต่มีตรงหน้า ดีกว่าแล้วดูแผงประตูครับ ไม่มีแตกนะเรียบร้อยเลยสวยๆเลย แผงประตูค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวสาย belt สายต่างๆดูดีครับ ตัวม่านบังแดด กันแดดนะครับผมก็หลังคาผ้าหลังคานะ ค่อนข้างเรียบร้อยดีนะครับอันนี้สวย นะตัวแอปอ่ะจอทัชสกรีนอ๋อไม่ใช่ Android เป็นจอทัชสกรีนเฉยๆนะครับแต่ก็มี YouTube อะไรพวกนี้ มีนะฮะ แล้วเวลาถอยหลังก็ นี่นะใช้งานอะไรได้ปกตินะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันสักแป๊บนึงแล้วกันนะฮะ ดูห้องเครื่องกัน นิดหนึ่ง ห้องเครื่องฮะ ได้เดิมๆนะฮะ เครื่องเดิมเดินนิ่งนะ เครื่องแห้งไม่มีเยิ้ม นะแอร์เย็นแน่นอนนี่ดูจากน้ำที่เกาะ นะ แอร์เย็นนะครับ ภาพรวม โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคันนี้เดี๋ยวสรุปให้ฟังคันนี้ครับเป็น Toyota Vios ครับตัว 1.5G ครับปี 18 นะตัว G นะปี 18 นะครับผมราคา 388,000 นะถ้าสนใจจริงๆก็เดี๋ยวพูดคุยกันได้ฮะแล้วก็มีในส่วนของเรื่อง ฟรีจัดฟรีโอนนะครับผมประกันเครื่องเกียร์มีให้ครับสไลด์ส่งฟรีมีให้นะฮะ ถ้าสนใจเนี่ยอยากให้ทักมาคุยกันครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะโอเคนั้นสั้นๆฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันคันนี้นะ Toyota Vios เดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับโอเคนั้นเดี๋ยว ขอตัวก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ